สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่การเยี่ยมชมวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ สายจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 59 แล้วนะครับที่ผมมีโอกาส ทำคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับการรีวิวมีดมาให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ เพื่อ ศึกษาความเป็นธรรมชาติของมีด เพราะว่ามีดของหลวงพ่อเดิมมันก็จะมียุคต้น ยุคกลาง และยุคปลายนะครับ เพราะนั้นเราก็ต้องศึกษาเพื่อ มาแยกมีดนะครับ เพราะว่าการศึกษาเราก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย สิ้นสุดเมื่อไหร่เมื่อเรา หมดลมหายใจนะครับ เพราะนั้นวัตถุมงคลของหลวงพ่อก็ เป็นสิ่งที่เลอค่านะครับ ถ้าใครได้สัมผัสมีความศรัทธาแล้ว นะครับ รับรองว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ถ้ากล่าวถึงหลวงพ่อเดิมแล้วท่านก็ เป็นพระนักพัฒนา พระที่ทุ่มเทเกี่ยวกับพุทธศาสนาอย่างมากมายนะครับ ท่านได้สร้างคุณงามความดี สร้างความเจริญให้แก่พุทธศาสนา สมัยก่อนสงครามโลกนะครับ ยุคนั้นก็100 กว่าปีมาแล้ว นะครับ จน พี่น้องได้ไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อ ภายในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ เป็นจังหวัดที่มีประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามมาอย่างยาวนาน นะครับ พี่น้องทุกท่านก็ได้หลั่งไหลไป ประกอบสัมมาอาชีพ ในยุคนั้นนะครับ ไปพึ่งพาบารมีของหลวงพ่อ จนทุกท่านทุกนาม ได้ขนานนามหลวงพ่อว่าเทพเจ้า แห่งเมืองสี่แคว นะครับ ก็เป็นช่วงสายๆที่ผมมีโอกาสมา รีวิว เกี่ยวกับมีดด้ามไม้ฝักไม้ให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพื่อ ตอกย้ำสิ่งดีๆนะครับ ให้พวกเราได้พบเห็น เพราะว่า จริงๆแล้ววัตถุของหลวงพ่อก็มี หลากหลายนะครับ อย่างเช่น ผ้ายันประตูโบสถ์นะครับ ที่ผมได้มา ทำเป็น ที่วางมีดนะครับ ให้พี่น้องได้เห็นอันนี้ก็เป็น แผ่นผ้ายันที่มีความมหัศจรรย์มากๆ เพราะว่า หลวงพ่อท่านก็ได้แกะสลักประตูโบสถ์ด้วย ตัวท่านเอง นะครับ สุดยอดมากเลย เพราะว่าผมก็ได้ไปสัมผัสมาแล้วได้ไป กราบไหว้นะครับ บริเวณโบสถ์ที่หลวงพ่อท่านได้นั่งอธิษฐานจิต เป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อได้ นั่งสวดมนต์ภาวนา นะครับ พอเราเข้าไปแล้วก็จะ รู้สึกว่ามีความเย็น สบายจิตสบายใจนะครับ พี่น้องท่านใดได้มีโอกาสก็ ขอเรียนเชิญนะครับไปที่วัดหนองโพได้ เพราะว่าผมก็ ทุกๆเดือนผมก็ได้มีโอกาส ไปกราบไหว้ไปอธิษฐานจิตนะครับ ไปประวารณาตน เพื่อเป็นสื่อกลาง ในการเผยแพร่วัตถุมงคล ของหลวงพ่อนะครับได้นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้รู้จัก นำวัตถุ มงคลของหลวงพ่อไป อยู่ที่ที่ควรอยู่นะครับ ที่ที่ควรอยู่ก็คือคนที่มี ความรักมีความศรัทธา เมื่อบูชามีดหลวงพ่อไปแล้วก็ไปสวดมนต์ภาวนานะครับ จะทำให้ ชีวิตมีแต่ความสงบร่มเย็นมีความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน นะครับ วันนี้ผมก็ขอรบกวนเวลา พี่น้องประมาณ 20 นาทีนะครับ ไม่เกินนี้เพราะว่า บางทีบางท่านก็มีภารกิจที่จะต้องทำไม่มีโอกาสมาดู ถ้าเราทำคลิปวิดีโอยาวไปนะครับ ท่านก็อาจจะเปิดผ่านฟังนิดเดียวก็ผ่านไป นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่มีประโยชน์แต่วันนี้ผมก็ได้นำมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับ เป็นมีดที่หน้ากล้องนี้ ตอนนี้ก็มี 3 เล่มนะครับ คลาสสิกมากๆเลย สวยงามธรรมชาติ เป็นมีดยุคต้นนะครับ สัมผัสแล้วจะ รู้สึกว่าขนลุกนะครับ ต้องเรียนพี่น้องตรงๆเลย เพราะว่าเป็น มีดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ถ้ากล่าวถึงมีดของหลวงพ่อเดิมแล้วก็ พุทธคุณ ครอบจักรวาลนะครับ ทำไมเขาจึงเรียกมีดหมอนะครับ สมัยก่อนก็ จริงๆแล้วคนเจ็บไข้ได้ป่วย โรงพยาบาลไม่มีครับ แต่ก่อน ใครเป็นอะไรก็ต้องไปวัด เจ็บไข้ได้ป่วยอะไรนี้ก็ต้อง เพราะว่า พระสมัยก่อนก็ จะเก่งเกี่ยวกับสมุนไพร โดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมของเรานะครับท่านก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ เกี่ยวกับสมุนไพรหลายๆอย่าง นะครับท่านก็ได้ นำสมุนไพรมา รักษานะครับดูแล บุคคลที่เจ็บไข้ได้ป่วย โดยเฉพาะพี่น้องที่ไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อยุคนั้น นะครับนี่จึงเป็นที่มาของมีดหมอนะครับแล้วก็มีดหมอนี่ก็จะ รักษาคนที่ป่วยเกี่ยวกับวิบากกรรมต่างๆนะครับคนที่ โดน มนต์ดำคุณไสยสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า โลกวิวัฒนาการ ไปไกลนะครับแต่เราก็ยังมี ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสิ่งเหล่านี้ ที่มีอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ จะประมาทในการดำเนินชีวิตไม่ได้นะครับทำอะไรต้อง มีสติต้องเป็นคนดี คนดีมีศีลธรรมมีความเมตตาต่อ เพื่อนมนุษย์นะครับเนี่ยเจตนาของหลวงพ่อ หรือก็เรียกมีพรหมวิหารสี่ ธรรมของผู้ใหญ่ก็เรียกเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่นะครับนี่แหละเราจึงจะ จำเป็นที่จะมีอย่างยิ่งเพราะว่าคนเรา เราต้องการให้ใครรักใครชื่นชอบเรายกย่องสรรเสริญเราก็ต้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เราก็จะ ไม่ ละลาบละล้วงก้าวก่ายชีวิตของคนอื่นนะครับ เราก็ต้อง ให้เกียรติ ถ้าเป็นคนเห็นแก่ได้ก็อย่าหวังน้ำใจ จากเพื่อนฝูงเหมือนเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็ เนาะก็ถือว่ามาสนทนากัน นะครับมาพูดคุย สิ่งดีๆงามเล่าสิ่งดีงามให้กันทำให้กันฟังนะครับ เดี๋ยวก็เรามาเข้าเกี่ยวกับเรื่องราวมีดหมอ ดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะได้ ไม่รบกวนเวลาพี่น้องมากเกินไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำมาให้พี่น้องได้ชมกัน เป็นมีดขนาด ไซส์9 นิ้วนะครับที่ผมจะมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันแล้วก็ มีดที่อยู่ที่หน้ากล้องก็ไซส์10 นิ้วกับ11 นิ้วนะครับ เป็นมีดของหลวงพ่อเดิมเดี๋ยวมาชมกันดีกว่าครับเนี่ย เป็นมีดที่สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับ ไม้ก็ นะครับเป็นไม้ที่เก่ามากๆนะครับ จนดูไม่ออกเลยว่าเป็นไม้อะไร นะครับแห้งธรรมชาติ แล้วก็มีโลหะ รัดเป็น แหมมีดนะครับเป็นโลหะโบราณ มีดกับด้าม นะครับแล้วก็ ปอก เหล็กรัดมีดนะครับมันก็จะสัมพันธ์กันอายุร่วม100 ปี นะครับนี่แหละร่องรอยต่างๆที่ เป็นธรรมชาตินะครับคราบไข่ แล้วก็ รอย ร้าวต่างๆนะครับเป็นธรรมชาติมากๆเลยที่สวยงามด้วยคลาสสิก นะครับที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน สัมผัสด้วยตาเปล่าเลยนะครับ แท้ตาเปล่านะครับต้องเรียนพี่น้องอย่างนี้เลย นะครับนี่สวยงามมาก นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ซึ่งกัน และกันด้วยดีเสมอมานะครับ ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ ผมก็ จะ ตั้งใจนะครับทำคลิปวิดีโอมาให้ พี่น้องได้ชม กันเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่า ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้พี่น้องได้ชมได้เห็น ทันทีนะครับ นะครับนี่แหละตามที่ผมได้มีโอกาสรีวิวให้พี่น้องได้เห็นกันนะครับ เมื่อท่านได้สัมผัสแล้ว สุดยอด ของวัตถุมงคลก็ว่าได้นะครับเป็น มีดด้ามไม้ฝักไม้ โบราณ นะครับสวยงามมากธรรมชาติเห็นกันชัดๆเลยนะครับนี่ให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับบริเวณปอกมีดก็ เป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็กเป็นโลหะโบราณที่มีความธรรมชาติ มีอายุร่วม100 ปีนะครับนี่ รีวิวให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยบริเวณด้ามก็ นะครับเป็นด้ามไม้ที่ธรรมชาติมากๆนะครับเราสัมผัสได้เลยไม้ที่ มีอายุร่วม100 ปีนะครับมันก็จะ มีร่องรอยการลั่นการแตก ธรรมชาตินะครับแต่ไม่เสียหายนะครับอันนี้คือเสน่ห์ นะครับเนี่ยบริเวณ ปอกของมีดก็จะมีแต่ร่องรอยความเป็นธรรมชาติ ที่สวยงามโบราณ นะครับ เหมือนที่ผมบอกว่า ธรรมชาติของมีดนะครับเราจะ ถ้ามีดแท้จริงมันจะขาดธรรมชาติ ความเก่า เหล็กเก่าไม้เก่าโลหะเก่าไม่ได้นะครับอย่างที่รีวิวให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับนี่แหละคือบริเวณ ภายนอกของมีดนะครับเขาเรียกว่าเก่าในเก่านอกเลย นะครับให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลย นะครับเป็น เสมาใบโพ นะครับที่มีเสน่ห์มากนะครับการ ตอกร่องรอยการตอกการเซาะ ของสิ่ว นะครับจะลึกชัดเจนมากเลยเนี่ยจะให้พี่น้องได้เห็นนะครับ นะครับให้ดูเนี่ยเขาเรียกว่าเก่าในเก่านอกนะครับฝักก็เห็นชัดเจนเลย นะครับเดี๋ยวก็ให้พี่น้องได้เห็นเกี่ยวกับใบมีดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสันปลาหมอนะครับจะชัดเจนมากเลย เหล็กจะมีความหนาแห้งเป็นธรรมชาติ สนิมไม่กินนะครับมีดเล่มนี้มันก็จะมีแต่ร่องรอย ของคราบไข่ที่ เกาะบริเวณใบมีดนะครับที่มีอายุ มาอย่างยาวนาน ร่องเลือดนะครับนี่ก็จะเห็นชัดเจนเลย นะครับลึกธรรมชาติมากๆคลาสสิก สัมผัสแล้ว มนต์เสน่ห์ จะสุดยอดมากนะครับเนี่ยกระดูกงูก็เรียงสวยนะครับแล้วก็ มีกระหนกดอกไม้บริเวณปลายมีดนะครับให้ท่านได้เห็นเลย มีดเล่มนี้จะหนามากนะครับ หนาเป็นพิเศษเลยเพราะว่าเหล็กต่างๆไม่ว่าจะเป็นตะปูสังควานอน เหล็กเสาโบสถ์ต่างๆนะครับก็จะ นำมาหลอม รวมกัน นะครับ มวลสารต่างๆจึงทำให้ มีดเล่มนี้ดูมีเสน่ห์คลาสสิกมากๆนะครับ ก็ถือว่าพี่น้องทุกท่านโชคดี ที่ผมได้มีโอกาสมา ถือว่ามารีวิวหรือมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ชมกัน นะครับ เป็นมีดเก่าแท้ยุคต้นแท้ด้วยตาเปล่าเมื่อท่านได้สัมผัสครับนี่แหละ จึงนำมาให้พี่น้องได้ ยนโฉมบารมีมีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ต้องยอมรับนะครับว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนี้เป็น โดยเฉพาะมีดหมอนะครับ โด่งดัง ขจร ไกลไป ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับเนี่ย นะครับเพราะว่าประสบการณ์มากมายที่ผมได้ ผ่านมาและก็ได้ศึกษานะครับก็จะ มารีวิว มาแชร์ ประสบการณ์ให้พี่น้องได้ชมกันเป็นประจำ นะครับโดยเฉพาะ การศึกษาเกี่ยวกับมีด ผมได้สัมผัสแล้วนะครับเราก็จะมีจิตใจที่ เยือกเย็นเป็นธรรมชาตินะครับจิตใจที่สงบเพราะว่า มีดแต่ละเล่มของหลวงพ่อ นะครับเมื่อเราเกิดความศรัทธาแล้ว เราบูชาสวดมนต์ ภาวนานะครับมันก็จะทำให้จิตใจเราสงบ เมื่อจิตสงบเราก็จะมีแต่ความสุขนะครับ สิ่งต่างๆก็จะ หลั่งไหลเข้ามานะครับเมื่อเรามีความสุขมีความเจตนาดี ทำมาหากินด้วย ความสุจริตนะครับ โดยเฉพาะเราก็ อยู่ในภูมิประเทศที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ของเรานี่ในน้ำมีนาในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับต้องบอกงี้เลย ยุคนั้น นะครับ เป็นยุคที่พุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากๆนะครับมี พระอริยสงฆ์ ที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์ นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนะครับนำมาให้พี่น้องได้ชมอีกครั้งหนึ่ง มีดหมอของหลวงพ่อเดิมก็ถือว่า ทุกท่าน โชคดีนะครับมีบุญวาสนาที่ท่านใดที่มีโอกาสได้ครอบครองมีดของหลวงพ่อแล้ว ต้องเรียนกับท่านอย่างนี้นะครับเป็นมีดที่ ปัจจุบันนี้หายากนะครับ เพราะว่ามีดของหลวงพ่อทุกๆช่างแล้วก็ น่าจะ ไม่เกิน 30,000 กว่าเล่มนะครับถ้ามาเปรียบเทียบกับประชากรในประเทศไทย 75 ล้านคนแล้วก็ ทั่วโลกอีกละครับ คนที่มีโอกาสหรือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ได้ครอบครองเช่าบูชามีดของหลวงพ่อจึงถือว่าเป็นคนที่โชคดีมีบุญวาสนา นะครับ นี่ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสได้มาชมคลิปแล้วก็ ขอให้ มีแต่ความร่ำรวยมีโชคมีลาภนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ก็บอกสิ่งที่ ยากก็ขอให้กลายเป็นสิ่งที่ง่ายนะครับ ทำไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จเจอแต่สิ่งดีๆก็แล้วกันนะครับ นี่แหละวันนี้ นะครับก็เหมือนที่ผมบอกผมก็จะไม่รบกวนเวลาพี่น้องมากนะครับประมาณ20นาที แค่นี้เองนะครับตอนนี้ก็จะ เวลาก็น่าจะได้20นาทีแล้วนะครับ ผมก็นะครับ ก็พบกันใหม่ใน คลิปวิดีโอหน้านะครับผมก็จะนำมาให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆนะครับเมื่อผม ได้วัตถุมงคลที่สวยงามและ คลาสสิกธรรมชาติ มากๆนะครับมา ให้พี่น้องได้ตอกย้ำความทรงจำที่ดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ผมจึงขอจบ การรีวิววัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิม โดยเฉพาะมีดหมอนะครับ ไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท้ายสุดก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับ บุญบารมีของครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับจงปกปักรักษา ให้พี่น้องทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับ ผมสุรพัฒน์มีดหมอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ